พูดถึงวันนี้หน่อยครับกับคว้าแชมป์อีกครั้งกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนครับเพราะว่าฟุตบอลเราเล่นเป็นทีม แล้วก็มีแฟนบอลที่หนาแน่นคอยหนุนหลัง ขอบคุณที่เราเหนื่อยกันมาตลอดปี ก็ขอมอบ แชมป์อีกสมัยหนึ่งให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับ
เหลืออีกสองถ้วยให้คว้าตอนนี้มองอีกสองถ้วยเป็นไงบ้างครับสำหรับกัปตันต้นครับ
ก็แน่นอนครับเป้าหมายของทีมเราก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้ในอีกสองถ้วยที่เหลือ ก็ทุกๆคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับ จะป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสองถ้วยที่เหลือครับ
ฝากไปถึงแฟนบอลซอกกาวหน่อยครับกับวันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบแปด
ครับก็วันที่สิบเราก็ แล้วก็วันที่แปดเรามีอีกสองแมตช์ที่ เราจะเข้าชิง แล้วก็เป็นเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่อีกสองเกมก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกๆคนครับเข้ามาให้กำลังใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็ พวกเราสัญญาครับอีกสองถ้วยพวกเราจะคว้าแชมป์เพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกๆคนให้ได้
โอ้ขอบคุณ